สวัสดีครับ YouTube Channel ของเจวรปัฐวันนี้นะครับมาเริ่มต้นสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียนหรือว่า Shopee Cup นะครับซึ่งก็เดินทางมาถึงเกมที่ 3 ในรอบแบ่งกลุ่ม นี่คือสาย A นะครับตัวแทนจากประเทศไทย ลงแข่งขันก่อน 1 ทีมคือ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเจอกับ ดงอาแทงหวาจากฝูงของวีลีกเวียดนาม ซึ่ง BG เนี่ยก็ยังไม่ได้ส่งนักเตะใหม่ ที่สามารถลงทะเบียนแข่งขันได้เลยนะครับลงสนามแม้แต่รายเดียวแล้วก็พักตัวหลักอย่างเจชนาทิพย์ไว้เพียงแค่ตัวสำรอง แล้วก็ฝากความหวังไปที่ราเนียลชนานันท์ป้อมบุภา และก็มีกฤษดากาแมนเป็นกัปตันทีม ขณะที่ทีมจากเวียดนามซึ่งผลงานทีมชาติก็เพิ่งจะคว้าแชมป์อาเซียนเอาชนะไทยเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงมั่นใจเหมือนกัน ลูกทีมของบริซาโปปอฟอดีตกุนซือของสุพรรณบุรี และก็ศรีสะเกษนะครับนำโดยดรานงอกเตินมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติเวียดนามในชุดแชมป์อาเซียนที่ดูท่าจะไม่ได้กลับเลยนะครับก็หลังจากคว้าแชมป์วันอาทิตย์เนี่ยวันจันทร์เพื่อนร่วมทีมก็เดินทางมาถึงผมก็คิดว่าน่าจะนอนที่ไทยต่อเลยเพื่อเตรียมแข่งขันในรายการนี้พอดี โดยมีตัวต่างชาติทีเด็ดก็คือยาโกรามอสเป็นศูนย์หน้า และก็มิดฟิลด์ตัวรุกก็คือลุยส์อันโตนิโอที่เคยเล่นอยู่กับลำพูนวอริเออร์ในไทยลีกของเรา ซึ่งจริงๆเนี่ยก็เป็นเกมที่แฟนบอลไทยบางส่วนคาดหวังนะครับให้สโมสรจากไทยเนี่ยกู้ศักดิ์ศรีหลังจากที่ทีมชาติเนี่ยแพ้ให้กับเวียดนามทั้งไปทั้งกลับในรอบชิงชนะเลิศของศึกชิงแชมป์อาเซียน แต่ปรากฏว่าลางไม่ดีตั้งแต่เริ่มแข่งแล้วนะครับเพราะว่า VAR เสียครับในช่วงครึ่งแรก แล้วก็ครึ่งหลังก็เสียอีกนะครับเพราะว่าต่อให้กลับมาในระหว่างเกมเนี่ยมันก็จะถูกยกเลิกไปเลยเพื่อลดความได้เปรียบเสียเปรียบของเกม ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็ครองบอลสูสีนะครับแต่ส่วนมากทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เสียบอลกลางทางซะส่วนใหญ่แต่ BG เนี่ยชัดเลยนะครับการจ่ายบอลตั้งแต่แดนหลังเนี่ยมีปัญหาเลยนะครับมาโคบาลินีคริสติยองโกมิสกลายเป็นว่า 3 กองหลังของพวกเขานะครับที่มีวาริชชูทองขยับมาเล่นตำแหน่งนี้ด้วย ก็ผลัดกันพลาดนะครับแต่ไม่ถึงขั้นร้ายแรงจนทำให้ทีมเสียประตูก็ยังมีเพื่อนร่วมทีมช่วยแก้ไขหรือว่าตัวเองเนี่ยแหละครับที่ตามไปเก็บงาน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเกมรับก็ไม่ค่อยได้ทดสอบเท่าไหร่ เนื่องจากว่าแทงหวาเองเนี่ยก็เลือกจะมาเล่นรับ และก็รอจังหวะโต้กลับซะส่วนใหญ่อยู่แล้วในฐานะทีมเยือนแต่ทีเด็ดเนี่ยต้องยอมนะครับดวนงอกเตินถึงแม้ว่าจะใช้พลังงานเยอะมากในการเล่นทีมชาติ แต่เขาก็ฉายแววได้ดีในหลายจังหวะเลยนะครับโดยเฉพาะการตัดบอลได้แล้วก็เล่นกับเพื่อนเปลี่ยน transition จากรับเป็นรุกได้ดี แล้วก็เวลาจากรุกที่เสียบอลเนี่ยกลับมารับก็ค่อนข้างเร็ว ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า BG เองเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนจากรับเป็นรุก ผมว่า speed บอลก็ช้าด้วยนะครับ การต่อบอลหลายจังหวะมันก็ดูติดติดขัดขัดหน้าหงุดหงิดเหมือนกัน บางจังหวะเนี่ยเพื่อนน่าจะขึ้นไป support ในแดนบนนะครับแต่กลายเป็นว่าตัวผู้เล่นในเกมรุกน้อยมากๆ ก็เลยเสียโอกาสในการโจมตีทั้งที่พื้นที่เนี่ยมีให้เล่นเหมือนกัน นอกจากนี้ทีมจากเวียดนามก็เลือกจะตัดฟาวล์ตามสไตล์ของผู้เล่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรือสโมสรเนี่ยโอ้โหถอดแบบ character กันมาเลยส่วนใหญ่เนี่ย BG ก็จะมาซื้อกินจากลูกนิ่งเป็นหลักทั้งเตะมุมแล้วก็ฟรีคิกแต่ปรากฏว่าก็ฉวยโอกาสไม่ได้โดยเฉพาะกองหลังรูปร่างสูงใหญ่อย่างมาโคบาเลนี่และก็คริสติยองโกมิสที่มีโอกาสได้ขึ้นโหม่งนะครับแต่ประสิทธิภาพในการโจมตีเนี่ยก็ไม่ดีไม่เหมือนในยุคที่มีวิกเตอร์กาโดโซหรือว่าอันเดสตูนเยสที่เปิดทีไรเนี่ยการันตีได้เลยว่าถ้าเกิดบอลเข้าจุดเนี่ยโดนหัวทั้งสองคนยังไงก็เป็นประตูส่วนครึ่งหลังเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าพอเปลี่ยนตัวหลักลงมาเอาอิลฮานฟันดี้แทนที่ของชนานันท์เพื่อหวังจะแก้เกมรุกด้านบนแล้วก็ใช้บอลยาวและก็ส่งชนาธิปสรงกระสินธ์ลงมาเกมมันก็ไม่ได้ไหลลื่นอย่างที่คิดนะครับส่วนใหญ่เนี่ยใช้ความสามารถเฉพาะตัวแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันแทบทุกคนเลยการเล่นเป็นกรุ๊ปยังไม่สมบูรณ์แบบแล้วก็จังหวะ speed ที่จะเร่งโหมใส่คู่ต่อสู้เนี่ยรูปแบบมันก็ไม่ได้หลากหลายเพียงพอเพียงแค่เปลี่ยนบอลไปมาพื้นที่ไหนว่างก็สวิตช์ข้ามไปข้ามมาแต่โอกาสในการยิงเนี่ยดูไม่ได้เพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่นะครับจนกลายเป็นว่าทีมเยือนเริ่มจะฟื้นครับมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นกล้าที่จะครองบอลแล้วก็ยาโกรามอสพอพื้นที่เริ่มจะเปิดเนี่ยกลายเป็นว่าเขาก็ปั่นป่วนได้ดีนะครับเก็บบอลในแดนบนแล้วก็เล่นทำชิ่งกับเพื่อน จนท้ายที่สุดจากลูกเตะมุมนะครับดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ทางแทงหวาเนี่ยเริ่มที่จะมีโอกาสบุกเยอะขึ้นนะครับแล้วแนวรับของ BG เนี่ยเตะสกัดกันไม่ขาดไปเข้าทางยาโก้ได้โขกตั้งให้กับดานงอกเตินวิ่งเข้ามาซัดตูมเดียวแบบไม่ต้องจับโอ้โหลูกนี้ยิงสวยมากนะครับเป็นการวอลเล่แบบเฉือนๆติดไซก้อยเล่นเอาสรานนท์อนุอินเนี่ยได้แค่มองครับหลังจากเกิดประตูนี้โซเชียลร้อนเป็นไฟนะครับเพราะว่าคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามเนี่ยโอ้โหไหลมาเทมาขณะที่แฟนบอลของ BG เนี่ยก็ด่านักเตะด่าสโมสรว่าทำไมถึงผ่อนเกมจนปล่อยให้สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทั้งที่จริงๆเนี่ยทีมจากเวียดนามก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรนะครับมีเพียงแค่วินัยในเกมรับแล้วก็สมาธิเท่านั้นแล้วช่วงที่เสียประตูเนี่ยเวลามันก็เหลือน้อยนะครับ BG ก็ต้องพยายามหาจังหวะในการเข้าทำที่ต้องเฉียบคมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องใช้โอกาสไม่เปลืองเหมือนในช่วงครึ่งแรกแต่ว่าราเนลซันตาน่าฝากความหวังไม่ได้เลยนะครับเน้นๆจากเขาเนี่ยประมาณ 2-3 ครั้งแต่ก็ยิงออกไปหมดเลยอิลฮานฟันดี้ยิงอีกทีนึงก็ไปชนเสาจากการจ่ายของชนาทิพย์ก่อนที่บอลมันจะเด้งมาเข้าทางของสัญชัยนนทศิลาได้ตามซ้ำเข้าไปจนกลายเป็นประตูตีเสมอ 1-1 นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย BG ก็พยายามจะครองบอลโหมเข้าใส่แต่เจาะไม่เข้านะครับจบด้วยการแบ่งแต้มซึ่งท้ายเกมก็มีเดือดกันนิดหน่อยนะครับอิลฮานเนี่ยไปโวยใส่ผู้รักษาประตูของทีมเยือนหลังมองว่าถ่วงเวลาเพื่อรักษาสกอร์ซึ่งสไตล์เวียดนามนี่โอ้โหติดตัวมานะครับทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติจริงๆยังดีที่เหตุการณ์ไม่บานปลายนะครับทั้งสองฝ่ายก็ควบคุมอารมณ์ได้ผู้ตัดสินก็เรียกมาเคลียร์ก่อนจะจับมือขอโทษกันแต่ก็ยังมีอารมณ์ค้างเล็กๆน้อยๆโดนเหลืองไปคนละใบ จบเกมแบบนี้ BG ก็ยังคงรักษาสถิติในการเจอทีมจากเวียดนามเนี่ยไม่แพ้ติดต่อกันเป็นนัดที่ 4 แต่ถ้าเกิดพูดถึงฟอร์มนะครับยังไงเล่นในบ้านเนี่ยก็ควรจะเป็น3คะแนนทุกๆนัดสำหรับการแข่งขันในรอบแรกเพราะว่ารายการนี้การเล่นในบ้านมีความจำเป็นมากเพราะมันไม่ได้เจอกันแบบไปกลับครบทุกนัดมันจะมีบางเกมที่ต้องไปเยือนคู่ต่อสู้ที่มองว่าชนะง่ายๆแต่ BG ก็เจอเกมแรกกับมากาซ่าที่เกือบตายมาแล้วก่อนจะแบ่งแต้มแบบเสมอ 0-0 กลับมาดังนั้นทั้ง2ทีมเลยมี5คะแนนเท่ากันแล้วก็ต้องแข่งขันกันต่อจาก2เกมที่เหลือเพื่อชิงการเข้ารอบส่วนผลอีก2คู่เนี่ยฉานยูไนเต็ดจากพม่าแพ้ให้กับตรังกานูไปขาดลอย 0-5 ก็สอตกรอบแล้วครับเป็นทีมเดียวที่ยังไม่มีแต้มส่วนสวายเรียงจากกัมพูชาก็แพ้ให้กับ PSM มากาซ่าจากอินโดนีเซียไป0-1ทำให้มากาซ่านำเป็นจ่าฝูงทันทีด้วยการมี7แต้มสถิติการครองบอลก็สูสีนะครับ BG เนี่ย17 ครั้งได้โอกาสยิงตรงกรอบไป6ได้มาลูกนึงส่วนแทงหวามีโอกาส13 ครั้งตรงกรอบไป4ก็ได้มา1ลูกเช่นเดียวกันหลังจบเกมเนี่ยเวลิซาโปปอฟก็มองนะครับว่าภาพรวมทีมเล่นดีและก็ดูจะมีความกระหายมากกว่านักเตะ BG พยายามไล่ pressing ปิดจุดแข็งของ BG ไม่ให้มีอิสระในการเล่นมากแต่ก็ยังมีช่องโดน BG เจาะเข้าไปทำนะครับแต่นักเตะก็ตามเคลียร์ได้หมดในช็อตสุดท้ายเขามองว่าการได้1คะแนนเนี่ยเหมาะสมแล้วดีกว่าเดินทางมาเยือนแล้วไม่ได้แต้มเลย2เกมที่เหลืออยากชนะทั้งหมดและจะพยายามเน้นเรื่องของการ pressing มองว่าทีมยังไม่ดีพอและก็มองถึงโอกาสทอง 2-3 ครั้งที่พวกเขาก็พลาดไปเหมือนกันมองว่านัดนี้ชนาธิปก็ยังคงเป็นเจคนเดิมนะครับที่ลงสนามแล้วเนี่ยทำให้คู่ต่อสู้เล่นได้ยากแล้วก็เปลี่ยนเกมทีมก็พยายามจำกัดการเล่นพยายามบีบนะครับตามติดแต่เป็นเรื่องที่ยากมากในการป้องกันขณะที่ดวานงอกเติน Match of the Match ของเกมนี้นะครับก็มองว่าพวกเขามีโชคอยู่บ้างและน่าจะได้ประตูมากกว่านี้เพื่อคว้า3แต้มพยายามเล่นตามวิธีการที่โค้ชสั่งซึ่งเกมต่อไปในการเจอสวายเรียงสำคัญมากๆนะครับต้องมองถึง3คะแนนเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าสู่รอบต่อไปส่วนโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์ก็บอกว่าเกมนี้ไม่ง่ายนะครับทีมรู้ดีตั้งแต่ก่อนจะแข่งแล้วเพราะว่าแทงหวาเนี่ยเป็นทีมระดับท็อปและก็มีสไตล์ความเป็นนักสู้สูงเล่นได้เร็วและก็มองว่าลูกทีมเนี่ยได้ผลการแข่งขันแบบนี้มาต้องพยายามประคับประคองเนื่องจากเดือนนี้ยังมีเกมมากถึง7นัดนะครับก็ต้องวางแผนให้ดีและก็ไม่อยากให้ใครได้รับการบาดเจ็บเพิ่ม ส่วนสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับสำหรับการเล่นในเกมนี้ของ BG ที่มันดูไม่ประติดประต่อเนี่ยก็คือความผิดพลาดในการจ่ายบอลแบบชัวร์ๆของผู้เล่นแทบทุกคนเลยนะครับแต่ละคนเนี่ยจะมีโอกาสพลาดโดยที่เราเนี่ยไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าไอ้ลูกชัวร์ๆแบบนี้เขาจะจ่ายไปตรงไหนหรือจะจ่ายแล้วเนี่ยน้ำหนักมันขาดหรือว่าเกินซึ่งมันเกิดขึ้นตลอดแล้วมันเกิดขึ้นทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นเกมรับตรงกลางหรือว่าผู้เล่นเกมรุกหรือบางทีเนี่ยวิ่งกันคนละช่องหรือแม้แต่บางครั้งการจับบอลแรกที่มองข้ามช็อตไปแล้วจับไม่โดนบ้างบอลออกข้างหรือว่าจับบอลลั่นห่างจากเท้าและก็ต้องตามไปแก้ ซึ่งมันก็ชี้ให้เห็นนะครับว่าฟุตบอลถ้าเกิดจะห่างเนี่ยมันต้องห่างตั้งแต่การจับบอลแรกที่ต้องได้เปรียบดังนั้นพอ BG ทำช็อตพวกนี้ไม่ได้เนี่ยเกมรับของทางแทงหวาก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าพวกเขาเองเนี่ยกัดไม่ปล่อยด้วยและก็พยายามเข้าจี้ให้เร็วก็ยิ่งทำให้ผู้เล่นเกมรุกของ BG หลายคนเนี่ยแทบไม่มีเวลาในการตั้งตัวแล้วการเล่นเป็นกรุ๊ปก็ไม่ค่อยดีการแก้สถานการณ์ในที่แคบก็มีเพียงแค่บางจังหวะที่ทำได้ของผู้เล่นไม่กี่คนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนในนามทีมชาติหรือว่าในนามสโมสรก่อนหน้านี้ส่วนผู้เล่นต่างชาติเนี่ยชัดเจนนะครับราเนลเนี่ย ก็จะไปอยู่คนเดียวและก็เลี้ยงเสียอยู่บ่อยครั้งคือน้อยจังหวะมากนะครับที่ราเนลจะใช้เทคนิคที่ยอดเยี่ยมของตัวเองเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับทีมในภาพรวมเพราะส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่าเป็นการเล่นเพื่อตะบี้ตะบันซะมากกว่าส่วนแนวรับเนี่ยยังไงมุมมองผมนะคริสติยองโกมิสกับมาโคบารินีก็ยังไม่ใช่อยู่ดีครับจังหวะในการออกบอลที่ชัวร์ๆก็ยังไว้ใจไม่ได้เหมือนเดิมยังดีนะครับที่เกมรุกด้านบนของทางแทงหวาเนี่ยไม่ได้เฉียบขาดพอและเขาเล่นคนเดียวไม่ได้ครับต้องมีตัวสนับสนุนไม่อย่างนั้นเนี่ยปวดแน่นอนนะครับในจังหวะที่ BG พลาดหลายต่อหลายครั้งก็ถือว่าโชคดีครับตอนแรกกะจะฝากล้างแค้นให้ทีมชาติไทยไปไปมาเกือบจะแพ้คาบ้านซะเองนัดต่อไปครับ BG ต้องเจอกับทางระยองในศึกไทยลีก12มกราคมนี้ส่วนรายการนี้ครับแมตช์ต่อไปต้องไปเยือนฉานยูไนเต็ดที่เมียนมาซึ่งฉานเนี่ยมีโอกาสตกรอบสูงอยู่แล้วอยู่ที่ว่า BG เนี่ยจะสามารถเก็บได้ไหมในวันที่ 22 มกราคมนี้นะครับพูดถึงเกมวันนี้กันบ้างในสาย B บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งตัวแทนจากไทยที่มี3แต้มจาก2เกมแรกหลังจากบุกไปแพ้กงอันฮานอยมาก่อนนะครับในแมตช์เปิดสนามของกลุ่มนี้แล้วก็กลับมาเปิดบ้านถล่มคาย่าแบบขาดลอยจะเจอกับบอร์เนียวครับทีมจากอินโดนีเซียซึ่งมีแต้มเท่ากันเลยจากการที่บอร์เนียวเนี่ยถล่มไลออนซิตี้เซเลอร์แล้วก็แพ้ให้กับกัวลาลัมเปอร์ซิตี้มาปราสาทสายฟ้าถือว่าพร้อมมากนะครับพวกเขาเนี่ยเปิดตัวนักเตะใหม่ไปหมดแล้วนะครับที่เสริมเข้ามาในช่วงเลก2ทั้งปีเตอร์ซูมาตินโบอักเย่โคบยองซอกชัดชัยบุตรพรมแม็กปีเตอร์คิเวและก็สุพนัทเหมือนตาส่วนการลงทะเบียนก็ลดหลั่นกันไปนะครับใครจะเล่นลีกใครจะเล่นบอลถ้วยเดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ฟังนะครับหลังจากจบเกมนี้ที่บุรีรัมย์จะแข่งขันกับทางบอร์เนียวเป้าหมายคือการคว้า4แชมป์แล้วก็เข้ารอบลึกที่สุดของ AFC Champions League Elite แต่ว่าจากภาพการซ้อมของสโมสรเย็นเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยยังมีคิกอร์โมเรเอสอยู่กับทีมนะครับทั้งที่มีข่าวว่าถูกปล่อยตัวไปให้กับประจวบยืมไปใช้งานในช่วงเลข2แล้วแฟนต่อพิฆาตสงสัยนะครับว่าสรุปย้ายไหมผมยืนยันนะครับว่าย้ายแน่เพราะว่ามีการแจ้งลงทะเบียนกับไทยลีกแล้วก็กดอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบกับบุรีรัมย์เองเนี่ยเขาเปลี่ยน2โควต้าก็คือมาติอุสวากัสที่มีปีเตอร์ซูสเข้ามาแทนหรือว่าอาจจะเป็นโกรันเขาสิทธิ์ก็ได้ในตำแหน่งกองกลางเพราะว่าเขาเสริมมาเนี่ยเกินโควต้าอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเขาจะใส่ใครลงเล่นในรายการไหนส่วนกองหน้าเนี่ยพอถอดกีกอร์โมเรเอสก็จะมาแทนที่โดยมาตินโบอักเย่อยู่แล้วผมเลยคิดว่าอาจจะเป็นเกมสุดท้ายที่ลงเล่นในศึกช้อปปี้ครับของคีกอร์โมเรสมากกว่าแล้วพอจบเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ค่อยเดินทางไปสมทบกับต่อพิฆาตขณะที่บอร์เนียว FC จากอินโดนีเซียนะครับความน่าสนใจคือสโมสรแห่งนี้ก็เพิ่งจะก่อตั้งมาแค่10กว่าปีเท่านั้นนะครับด้วยเหตุผลที่ว่ามีแฟนบอลรายหนึ่งไม่โอเค กับทีมรักของเขาก็เลยลงทุนซื้อทีมมาเลยครับอันนี้บ้ามากนะครับแล้วก็ซื้อมาปีแรกเนี่ยทีมได้แชมป์ลีกรอง แล้วก็ก้าวขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดอย่างยาวนานฤดูกาลก่อนเนี่ยพวกเขาจบอันดับ3ของลีกแล้วก็มาเล่นในรายการนี้นะครับตามสิทธิ์แต่ว่าผลงานเลกแรกในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับตกลงไปอยู่อันดับ8ด้วยการมี26คะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างเปอร์ซิบบันดุงอยู่13แต้มปัจจุบันในสโมสรก็ถือว่ามีการลงทุนสูงนะครับจ้างโค้ชก็คือปีเตอร์ฮุยสตาอดีตปีกชื่อดังที่เคยค้าแข้งกับหลายทีมมากมายในลีกของเนเธอร์แลนด์แล้วก็ไปประสบความสำเร็จแบบสุดๆกับเรนเจอร์สในลีกของสกอตแลนด์โดยที่เขาเนี่ยเป็นนักเตะดัชคนแรกของประวัติศาสตร์ทีมด้วยและที่สำคัญเนี่ยมีส่วนในการพาทีมคว้าแชมป์ลีกสกอต5สมัยก่อนจะย้ายไปค้าแข้งกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาในเจลีกของญี่ปุ่นแล้วก็มีประสบการณ์ในการเป็นโค้ชส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ช่วยนะครับทั้งกับเยาวชนทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทีมชาติฮ่องกงสโมสรวีเทสอาเนมมีอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก่อนจะได้งานเต็มตัวในการเป็นผู้อำนวยการเทคนิคของอินโดนีเซียแล้วก็สร้างชื่อสุดๆคือการคุมทีมปักตะกอในอุซเบกิสถานถึงขนาดที่พาทีมคว้าแชมป์ลีกก่อนจะโดนบอร์เนียวดึงตัวมาในฤดูกาล 2023 และก็อยู่มาถึงปัจจุบัน นักเตะในทีมเนี่ยตัวต่างชาติก็ไม่ได้โปรไฟล์สูงส่งอะไรนะครับแต่ว่าตัวอินโดแท้ๆเนี่ยก็มีนักเตะหลายคนที่เราคุ้นกันไม่ว่าจะเป็นทางเทเดนปูฮิรีที่เคยมาอยู่กับการท่าเรือที่เป็นคลิปไวรัลว่าวิ่งเร็วสุดในโลกมาแล้วนะครับแล้วก็ยังมีนักเตะอย่างสเตฟานโนลิลิปาลีที่เป็นนักเตะดัชที่โอนมาเป็นอินโดในรุ่นแรกๆนะครับเคยไปอยู่กับคอนซาเดซัปโปโรส่วนอีกหนึ่งคนก็คือเกป้าอินโดนีเซียอย่างดาดิโอ อากาวินาตาที่เคยเป็นมือหนึ่งทีมชาติในยุคของจินแทยงที่ตอนนั้นเนี่ยก็เคยดวลกับทางอากิระนิชิโนะในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกสถิติการเจอกันนะครับกับทีมสโมสรจากไทยเนี่ยไม่มีเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นระดับนานาชาติด้วยในงานแถลงข่าวในทางออสมาลอสก็บอกนะครับมันเป็นเกมแรกในช่วงเลก2ของสโมสรต้องพยายามเริ่มต้นให้ดีรายการนี้เคยแพ้มาแล้วซึ่งทีมจะพยายามไม่เสียแต้มอีกแล้วและก็เชื่อว่าจะทำได้ดีกว่าในช่วงเลกแรกเพราะว่ามีนักเตะใหม่เข้ามาซึ่งจากบรรยากาศการซ้อมทุกคนเข้ามายกระดับทีมได้แน่นอนก็ย้ำโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับเตะทุ่มครึ่งถ่ายทอดสด3ช่องทางไทยรัฐทีวี YouTube ของ BG Sport และก็ AIS Play ส่วนเกมไทยลีกนัดตกค้างเมื่อวานนะครับที่แพทสเตเดียมท่าเรืออันดับ3เปิดบ้านเจอกับลำพูนอันดับ11ทั้ง2ทีมเจอกันมา4ครั้งนะครับสถิติสูสีก็ชนะกันคนละครั้งและอีก2ครั้งจบด้วยการเสมอและบนอัฒจันทร์เนี่ยนะครับก็มีมาซาฮดะอิชิกุนซือทีมชาติไทยนะครับมาดูเกมแล้วก็เอาเพื่อนมาด้วยฟูโตชิอิเคดะเฮดโค้ชที่มาคุมฟุตบอลหญิงเพื่อเป้าหมายในการไปบอลโลกรอบสุดท้ายที่บราซิลซึ่งจากโปรไฟล์ก็ย้ำอีกครั้งว่าฮือฮานะครับเพราะว่าอิเคดะเนี่ยก็เป็นกุนซือบอลหญิงทีมชาติชุดใหญ่ของญี่ปุ่นมาสดๆร้อนๆก่อนที่จะหมดสัญญาแล้วก็มาคุมทีมชบาแก้วเนี่ยแหละครับ ส่วนรายละเอียดในเกมด้วยความที่เป็นนัดตกค้างของเลกแรกนะครับที่ยกมาแข่งตรงนี้เนี่ยนักเตะที่มาใหม่เสริมทัพมาของสิงห์เจ้าท่านะครับก็ยังไม่สามารถลงได้อย่างบาลอสทาเดลี่และก็เพเนลเอ็มลาป้ากองหน้าคนใหม่ทั้งคู่เนี่ยก็ยังต้องนั่งดูไปก่อนขณะที่ตัวเจ็บอย่างธีรศักดิ์เผยพิมายก็ต้องพักจากเกมทีมชาติมาอีกและยังไม่มีบดินทร์ผาลาด้วยนะครับต้องใช้2ตัวทีมชาติอย่างเพรียดลฉ่ำรัศมีและก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญออกสตาร์ทเป็น 11 คนแรกพร้อมกับลอนซาดาดูบูย่าเช่นเดียวกับสมพรยศนะครับที่หายเจ็บกลับมาเป็นมือหนึ่งได้อีกครั้งหนึ่งส่วนลำพูนเนี่ยก็ไม่มีกองหน้าตัวใหม่อย่างฟาบินโยและสุริยาสิงห์มุยที่เสริมเข้ามาและก็ยังขาดอัครพงษ์พุ่มพิเศษที่เจ็บไปด้วยจากเกมทีมชาติแต่มีอนันต์ยอดสังวานที่กลับมาจากทีมชาติแล้วก็ลงเล่นให้นะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ลงสนามให้กับทัพช้างศึกสักเท่าไหร่โดยกองหน้าก็เป็นเจฟเฟอร์สันแอสซิสนะครับทำงานร่วมกับเนเกบ้าที่มาเยือนถิ่นเก่าสิงห์เจ้าท่าพยายามเดินหน้าบุกเข้าใส่นะครับตั้งแต่ต้นเกมเลยขณะที่ลำพูนเนี่ยก็ดูจะสร้างความหวาดเสียวได้มากกว่าในการเข้าทำพื้นที่สุดท้ายก่อนที่สิงห์เจ้าท่าจะค่อยๆเหมือนไต่บันไดมาทีละขั้นนะครับแล้วก็ยกระดับขึ้นมาพอสร้างโอกาสต่อเนื่องคราวนี้พวกเขาก็คุมเกมได้เจาะริมเส้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เน้นลูกตั้งเตะจนท้ายครึ่งแรกเนี่ยได้จุดโทษจากจังหวะที่นาทีน้อยวิไลเนี่ยไปทำแฮนด์บอลจากการพยายามสกัดซึ่งจังหวะนี้มันก็มีเสียงแตกเหมือนกันนะครับว่ามันแฮนด์บอลหรือเปล่าคือผมมองว่ามันก็แฮนด์บอลนะครับแม้ว่าหลังเกมกาม่าจะบอกว่าไม่เห็นด้วยแต่ผมมองว่าจังหวะนี้มันชัดเจนตรงที่การกางแขนออกมาเนี่ยมันดูไม่มีความเป็นธรรมชาติแม้อาจจะมีประเด็นว่าบอลมันโดนศีรษะมาก่อนก็ตามแต่ลักษณะของแขนเนี่ยมันดูแปลกๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดลำพูนข้องใจก็ฟ้องไปแล้วกันนะครับเพื่อดูว่าเคสนี้จะเป็นยังไงผมก็อยากรู้เหมือนกันและสุดท้ายก็เป็นดูบูย่านะครับรับหน้าที่สังหารเข้าไป 1-0 เป็นประตูเดียวในช่วงครึ่งแรกส่วนครึ่งหลังต่างฝ่ายต่างแก้เกมนะครับฝั่งท่าเรือก็ส่งชัยวัฒน์บุราณลงมาเจอทีมเก่าแทนที่ของประกรณ์เปรมพักที่เจ็บนะครับส่วนลำพูนก็เอาทศพรชูชินเนี่ยลงมาแทนนาทีน้อยวิไลครึ่งหลังเนี่ยเกมของการท่าเรือดูจะ drop ลงไปเล็กน้อยนะครับแต่ก็มาได้ประตูนำห่างจากลูกตั้งเตะของเควินดีโรมรามที่ทำแอสซิสต์ที่12ของตัวเองในซีซั่นนี้และก็เปิดให้กับเพียดลนี่แหละครับมงประตูต่อหน้าโค้ชทีมชาติอย่างอีชิเลยผมมองว่าถ้าปัญหาแบ็กซ้ายมันเยอะเนี่ยเควินเนี่ยแหละครับต้องรีบเข้ามาเติมเต็มให้กับทัพช้างศึกและก็แพทย์ทีมชาติเองอาจต้องมาหารือด้วยนะครับว่าจะช่วยท่าเรือรักษายังไงไม่ให้เควินเนี่ยมีอาการเจ็บสะสมแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเควินก็เจ็บมานานแล้วนะครับแต่เขาก็พยายามฝืนเล่นมาตลอดในทุกๆนัดทุกๆรายการจนแฟนบอลเนี่ยไม่ค่อยเชื่อถือแล้วแต่รายการต่อไปมันสำคัญมากเดือนมีนาคมศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกผมมองว่าคนนี้แหละครับจะเข้ามาประคองทีมชาติก่อนที่เอริกคาวจะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่าจะเล่นให้กับทีมชาติไทยเลยไหมในเดือนมีนาคมนี้ถ้าอนาคตกับทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่ยังไม่ชัดเจน คราวนี้มาดูเกมกันต่อหลังจากท่าเรือนำห่างก็พยายามเก็บพลังงานเอาไว้นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ลำพูนเนี่ยได้บุกบ้างเพราะเดี๋ยวท่าเรือก็มีเกมช่วงสุดสัปดาห์กลายเป็นว่าลำพูนมาได้ประตูนะครับจากการสร้างสรรค์เกมขึ้นไปที่ยอดเยี่ยมและก็จบที่โมเมดออสมันยิงเข้าไปนะครับโดยอิรฟานฟันดี้เนี่ยเข้าพรวดนะครับผมรู้สึกว่าอิรฟานช่วงหลังฟอร์มตกเยอะเลยนะครับไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไปโวยวายคนอื่นในจังหวะนั้นทั้งที่จริงเนี่ยมันก็เสียที่เขาเนี่ยแหละครับแต่จบเกมการท่าเรือยังเอาตัวรอดชนะ 2-1 เก็บ3แต้มรั้งอันดับ3นะครับแล้วก็จี้แบงคอกเหลือเพียงแค่คะแนนเดียวหลังจากแข่งเท่ากันแล้วสถิติที่ออกมาการท่าเรือนะครับครองบอลมากกว่ามีโอกาสยิงมากถึง22ครั้งแต่ตรงกรอบเพียงแค่6ครั้งเท่านั้นส่วนลำพูน12ครั้งตรงกรอบเท่ากันเลยนะครับถ้าเกิดจะพูดถึงการจบสกอร์เนี่ยผมว่าคนที่มีโอกาสมากสุดก็คือดูบูย่านี่แหละครับ6ครั้งเลยนะครับแต่ตรงกรอบเพียงแค่3ครั้งโอเคได้มา1ประตูได้จากจุดโทษคือเอาเป็นว่าเข้าใจเลยครับว่าทำไมจุดนี้เนี่ยการท่าเรือถึงยอมที่จะเปลี่ยนทางแพเนลเอ็มลาป้ามาแทนที่แม้ว่าดูบูย่าจะปรับตัวเข้ากับทีมยืนตำแหน่งได้ดีแต่สกอร์ต้องมาครับเพราะการเอาดาวซันโวมาต้องการันตีประตูก็คงอยากจะเปลี่ยนนะครับดูว่าทิศทางมันจะดีขึ้นไหมหาอะไรใหม่ๆเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเอาบาลอสไทลี่กลับเข้ามาอีกเนี่ยมันก็เหมือนพายเรือวนในอ่างฉะนั้นการมาของทางเอ็มลาป้าน่าจะสร้างบรรยากาศในพื้นที่สุดท้ายได้เผื่อผลลัพธ์มันจะดีกว่าเดิม ฝั่งของลำพูนการแพ้ก็เหมือนเป็นแผลเหมือนกันนะครับเพราะว่าการเสริมทั้งฟาบินโยแล้วก็สุริยาสิงห์มุ้ยเข้ามาเนี่ยคือจุดที่พวกเขาขาดแล้วก็เติมเต็มได้ดีแต่มันยังใช้ในเกมนี้ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับซึ่งเลกแรกเนี่ยปัญหาก็คือกองหน้าทั้งเจฟเฟอร์สันและก็จูเนียร์บาติสต้ายังผีเข้าผีออกนะครับบทจะดีก็ดีอีกเกมนึงก็หายวูบไปเลยซึ่งหลังจบเกมลำพูนจะได้กลับไปเล่นในรังเหย้าของตัวเองแล้วนะครับที่ลำพูนวอริเออร์สเตเดียมในเกมเลก2ที่จะเริ่มต้นเปิดบ้านเจอกับเมืองทองสุดสัปดาห์นี้เลยหลังจากสนามเนี่ยได้รับการอนุมัติจากไทยลีกแล้วส่วนท่าเรือก็มีโปรแกรมต้องไปเยือนเชียงรายเลข2จะเปิดฉากอย่างเป็นทางการสุดสัปดาห์นี้นะครับหลายทีมเริ่มลงทะเบียนนักเตะใหม่กันแล้วเพื่อต่อสู้กันในเลขที่2ก็ขอให้การแข่งขันออกมาสนุกถูกใจแฟนบอลหลังจากที่เลขแรกเนี่ยสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์กลายเป็นบุรีรัมย์เนี่ยนำโด่งเลยนะครับแล้วก็จะชี้วัดกับแบงคอกในสุดสัปดาห์นี้เลยถ้าเกิดว่าเอาชนะได้อีกเนี่ยโอ้ไปกันใหญ่นะครับส่วนท้ายตารางก็เริ่มชัดเจนเพราะว่ามีขอนแก่นกับนครปฐมเนี่ยกองอยู่ถ้าเกิด2ทีมนี้ไม่ฟื้นเนี่ยการตกชั้นก็จะไม่เข้มข้นเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาอีกยังไงก็หวังให้แฟนบอลที่ติดตามเนี่ยนะครับยังมีโอกาสลุ้นบอลไทยจนถึงจบซีซั่นนะครับไม่งั้นเนี่ยจะทำคอนเทนต์อะไรไปเนี่ยใครก็ไม่อยากดูนะครับเพราะมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของลีกได้อีกหนึ่งทีมที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันคือเชียงรายนะครับพวกเขาก็เสริมทัพแบบเงียบๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่ขาออกขาเข้าก็เอาตัวที่จำเป็นนะครับคือขาดใครก็เสริมคนนั้น นับนิ้วเนี่ยก็3คนแล้วนะครับมีสรุการถิ่นจอมกลับมาจากประจวบนะครับยืมตัวมาเพื่อเอามาแก้ปัญหาตรงนี้เลยช่วยทีมเก่าแล้วก็มีจอร์แดนเอมาวีเว่เติมโควต้าอาเซียนของสิงคโปร์นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเปิดตัวฮูลิโอเซซ่าแนวรับในวัย29ปีที่สูง189เซนติเมตรเข้ามาอุดแผงหลังแทนที่ของวิกเตอร์โอริเวราที่มีอาการบาดเจ็บซึ่งโปรไฟล์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไปเอาตัวมาจากอัลริฟาทีมในลีกสูงสุดของบาเรนแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีสัญญาแล้วนะครับเป็นนักเตะว่างงานมาโอ้โหก็หยุดไปผมว่าน่าจะมีเป็นปี แล้วก็พเนจรในบราซิลนะครับก่อนจะย้ายมาตะวันออกกลางแล้วก็ย้ายมาเชียงรายเอาเป็นว่าปีครึ่งที่หายไปกับฟุตบอลเนี่ยผมว่าเรื่องแมตช์ฟิตมีอยู่แล้วนะครับแล้วเชียงรายต้องใช้เวลาในการบี้ตรงนี้เพื่อเอาร่างกายของเขากลับมาเพราะว่าเซ็นมาแล้วยังไงก็ต้องเอามาเล่นเป็นตัวหลักไม่อย่างนั้นเนี่ยการลุ้นหนีตกชั้นเหนื่อยส่วนเงินเดือนเนี่ยก็ทราบว่าอาจจะไม่สูงมากนะครับตามสไตล์ของเชียงรายที่มีงบในช่วงหลังค่อนข้างน้อยแต่ว่าหานักเตะดีกรีแบบนี้มาก็เพราะว่านักเตะเองก็อาจจะอยากกลับมาลงเล่นด้วยแล้วก็ต้องการโอกาสก็เลยวินวินกันทั้งสองฝ่ายเชียงรายเองอาจจะมองถึงการเสริมกองหน้าเพื่อมาแทนที่ของโรดริกินโญ่ด้วยนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนได้2โควต้าซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวว่าอาจจะไปสนใจแพทริกมากันเยสเฟเรรากองหน้าในวัย26ปีของมาดูเรราทีมในซีรีส์ซีของบราซิลจะจบไม่จบเนี่ยไม่รู้นะครับแต่เส้นทางก็ถือว่าใช้ได้เลยมีประสบการณ์ทั้งการเล่นที่บราซิลแล้วก็ไปอยู่กับอาร์เจนตินานะครับแล้วก็เล่นในปารากวัยด้วยก่อนจะกลับมาอยู่กับทางมาดูเรราในบราซิลยาวเลยก็มักจะโดนปล่อยตัวให้กับทีมอื่นยืมนะครับสไตล์การเล่นเป็นกองหน้าที่ใช้ร่างกายในการเบียดปะทะเข้าทำเป็นส่วนใหญ่สูง180นะครับแต่ดูหนาเลยแล้วก็เท้าหนักด้วยนะครับสปรินต์ดีออกตัวใช้ได้นะครับในการหาตำแหน่งจบสกอร์เพราะผลงานในช่วงเลกแรกเนี่ยพวกเขายิงประตูได้น้อยสุดเป็นอันดับ2นะครับโดยมีขอนแก่นแค่ทีมเดียวที่ยิงได้น้อยกว่าเชียงรายดังนั้นถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้อยู่ไม่มีทางที่ผลงานของกวางโซมหาภัยจะดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนปิดท้ายเรื่องนี้ดีกว่าครับไม่ใช่เรื่องเบาสมองด้วยแต่เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วหลายคนเนี่ยชอบถามว่าผมเตะบอลไปหรือเปล่าผมก็เลยต้องไปพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าผมทำได้ขนาดไหนซึ่งก็มีโอกาสนะครับไปร่วมงานกับอาริที่เขาจัดร่วมกับทางแบรนด์มิซูโน่นะครับรองเท้าชื่อดังของทางญี่ปุ่นในงาน Next Generation of Mizuno Alpha 2 นี่เป็นรุ่นใหม่นะครับที่เขาเปิดตัวสำหรับสายสปีดของเราเนี่ยความเร็วตกลงไปเยอะนะครับตามวัยอ่ะหลักสี่แล้วแต่ก็เอาเป็นว่ายังแพรวๆเสมอถึงแม้ว่าบอลจะไม่ได้ซ้อมไม่ได้เตะเลยเนี่ยแต่คลาสฟุตบอลเนี่ยมันอยู่ในหัวสมองของเราไม่มีใครนะครับเอาความสามารถของเราไปได้ก็จัดที่ซูเปอร์สตาร์อารีนาลาดพร้าว80หลายคนคงจะอึ้งนะครับและคิดว่าสภาพของผมเนี่ยจะไหวเหรอพากแต่บอลทำแต่ข่าวทำแต่คลิปทำ YouTube Channel และที่พูดไปต่างๆนานาเนี่ยเฮ้ยเท้าซ้ายคุณเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนผมก็เลยต้องไปดูนะครับว่าพวกนักเตะทีมชาติได้เป็นพรีเซนเตอร์ทั้งน้องโชแปงปาแปงทิตาทรทิตาวีอักษรศรีน้องหนึ่งชานรงค์พรหมศรีแก้วหรือว่าน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรที่ใช้รองเท้ารุ่นนี้อยู่เนี่ยจะเก่งขนาดไหนไหนจะมีอดีตทีมชาติจักรพันธ์พรใสสุชาวนุชนุ่มคือทุกคนเนี่ยโชว์สาธิตหมดเลยนะครับแล้วก็เวลาค่อนข้างดีส่วนใหญ่เนี่ยก็ต่ำกว่า 15 วิกันทั้งหมดอย่างจักรพันธ์เนี่ยรู้สึก17 วิกว่าๆส่วนที่เหลือเนี่ยก็มาสัก20 วินิดๆนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าเฮ้ยหลายคนคงสงสัยบอกนักบอลทำไมเลี้ยงบอลช้าจังเคลื่อนที่ช้าจังเขากลัวเจ็บครับเขาไปทำเต็มที่ไม่ได้มันเหมือนงานโชว์เกิดไปพลิกตัวไปวิ่งเต็มที่ขึ้นมาเจ็บเนี่ยโอ้โหมันเสียหายนะครับเช่นเดียวกันร่างกายผมก็มีราคาถ้าผมเจ็บขึ้นมาเนี่ยผมทำงานได้ไงผมก็เลยวิ่งคือเห็นน้องมันวิ่งช้าผมก็ช้าตามแต่ถ้าเกิดน้องมันเร็วผมเร็วกว่าได้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยโชว์แบบสบายๆนะครับเพราะว่าไม่ได้วอร์มด้วยและเมื่อวานเนี่ยก่อนจะไปงานเนี่ยผมนอนรวมกันทั้งวันเนี่ยเพียงแค่3ชั่วโมงกลัวตายเหมือนกันท้ายที่สุดแล้วนะครับก็เลยโชว์ให้เห็นว่าถึงแม้ว่ากำลังขาจะไม่ค่อยดีเลี้ยงบอลหลบกลวยเนี่ยหลุดไปอันหนึ่งเพราะว่าขามันเร็วนะครับความคิดเนี่ยมันไปไม่ทันขาเพราะว่าขาเราเนี่ย speed มันสูงมากแต่เห็นว่าในงานมันไม่มีใครยิงเข้าเลยผมก็เลยตัดสินใจยิงให้มันเข้าไปเท้าซ้ายยิงโชว์นะครับก็ยิงคนเดียวในงานไม่มีใครยิงเข้าเลยหลักฐานมันก็เห็นกันอยู่กันธนวัฒน์ยังอึ้งอ่ะแล้วผมบอกเลยนะครับว่าคุณต้องแชร์คลิปนี้ไปให้มาซาฮาดะอิชิได้ดูได้รู้สึกนะฮะรู้ซึ้งว่าการที่ขาดผมในอาเซียนคัพเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วการที่ไม่มีผมในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกก็ส่งผลเหมือนกันแต่ว่าเป็นรายการที่ผมเชื่อว่าน้องๆเอาอยู่แต่ถ้าเกิดเป็นพวกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยต้องมีผมต่อให้ไทยจะไปบอลโลกนะครับในอีก10ปีข้างหน้าผมก็ต้องไปเล่นผมในวัย50เนี่ยผมเล่นได้สบายๆเอาเป็นว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับหลักฐานมันก็มีให้เห็นพอยิงเข้าเสร็จเนี่ยก็เลยแวะไปสอนน้องๆนะครับอย่างหนึ่งชาลงเนี่ยเราก็สอนว่าเฮ้ยการวางเท้าเนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับพวกเท้าซ้ายทั้งหลายเนี่ยอย่างธีราทรเนี่ยผมก็ช่วยมาเยอะดังนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องราวปิดคลิปที่สมบูรณ์แบบโม้อีกตามเคยทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐเข้าใจคนเข้าใจข่าวสะท้อนความจริงฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube นะครับใน Facebook ใน TikTok ชื่อเดียวกันเจวรปัฐ Follow ได้เลยและมีโอกาสเจอกันที่ไหนทักทายกันขอบคุณสำหรับการติดตามลาไปแล้วสวัสดีครับ